ตรงนี้แหละ นะ แนะนำ ก็เป็นแพทย์ด้วยใช่ไหมฮะเภสัชกรเนี่ย
ค่ะ
อ่าอยู่ร้านขายยา
พัฒนายาค่ะ
เภสัชกรก็คือพนักงานขายยา
ก็คือร้านขาย
ผลิตยา
ขายยาค่ะ
พนักงานขายยา
ก็คือร้านขาย
ผลิตยา
หมอขายยา จัดยาให้ เกี่ยวกับยาค่ะ
ก็คนเอ่อ pharmacist pharmacist ก็เป็นคนที่จัดยา แล้วก็เป็นคนที่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับยาเยอะ จะต้องคอยผสมยาให้ถูกต้องใช่ไหม ไม่ใช่เหรอเหรอ
โอเคค่ะ
นิเทศ
Okay, in my country, you cannot just go to a pharmacy and buy drugs. Certain drugs, but soft drugs, you can't go without a prescription. You need to go to the doctor, and the doctor writes your prescription, and you take that to the pharmacist, and they give you the drugs. So uh, they're not easily available as they are in this country. Some of them are very easily available. In, in Thailand, some drugs are easily available. You can go into the pharmacy without a doctor's prescription and ask for certain drugs uh, that you would not be able to get in the U K. Uh, it's, that's good in a way, but some of the drugs are dangerous and it's, you don't know how to take them, so it can be a danger to the person, okay? But um, the pharmacists seem to be very good at knowing what to give, so when you ask for a certain drug, they know what to give you, okay? But I think you really should take medical advice before buying any drugs at all. one hundred percent, in my opinion.
บุคคลหนึ่งที่ทางรัฐบาลอนุญาตให้ขายยาได้ เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญใช่ไหมครับ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าต้องมีการศึกษา ถึงจะ อนุญาตในการขายยาให้บุคคลทั่วไป ใช่ไหมครับไม่ใช่ให้มั่วๆแล้วก็เดี๋ยวตายอะไรเงี้ย
ค่ะ
สำหรับเภสัชกรรมในประเทศไทยก่อกำเนิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยในสมัยอยุธยานั้น ยาและการรักษาโรคมีวิวัฒนาการที่ดำเนินร่วมกับวิชาแพทย์ไทย ซึ่งวิชาแพทย์นี้มีมาเป็นเวลาช้านาน โดยรับอิทธิพลจากชาวมคธหรือฮินดู ยาแก้โรคต่างๆ มักได้จากการสังเกต และทำการแก้ไข จนตั้งเป็นตำรา และในส่วนของร้านขายยา มีถนนสายหนึ่งชื่อ ถนนสายป่ายา ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการขายเครื่องเทศ เครื่องไทยครบสรรพคุณให้แก่ชาวบ้านโดยทั่วไป และยังมีโรงยานำหลวงเรียก โรงพระโอสถ อยู่ไม่น้อยกว่าสองโรง เพื่อปรุงยาไว้ใช้ในพระราชวังและกองทัพ จากนั้นในสมัยรัตนโกสินทร์ เริ่มตั้งแต่สมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ยังคงใช้สมุนไพรและซากสัตว์ เป็นวัตถุในการปรุงยา และมีการสถาปนาวัดโพธาราม ยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก เปลี่ยนเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และโปรดให้ตั้งตำรายา ซึ่งเป็นการรวบรวมตำรายาเพื่อประโยชน์ของสาธารณสุข ในประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันเป็นปีที่ห้า ในรัชกาลที่สาม การแพทย์แผนปัจจุบันได้เริ่มเข้ามามีบทบาท เป็นส่วนหนึ่งของการแพทย์ และมีวิวัฒนาการขึ้นตามลำดับ และจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด ในแผ่นดินสมเด็จพระปิยมหาราช รัชกาลที่ห้า ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างศิริราชพยาบาล และตั้งโรงเรียนแพทย์ขึ้น ซึ่งนับเป็นปีแรกเริ่มศักราชของการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย เมื่อถึงยุคสมัยของสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ โปรดเกล้าให้ตั้งโรงเรียนผดุงครรภ์ขึ้น ซึ่งเป็นการสนับสนุนวงการแพทย์แผนใหม่ให้เพิ่มมากขึ้น ในประเทศไทยมีการศึกษาเภสัชกรรมในแบบตะวันตก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการจัดตั้งโรงเรียนแพทย์ปรุงยา ปัจจุบันคือ คณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารังสิตประยูรศักดิ์ กรมพระยาชัยนาทนเรนทร พระองค์จึงได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวิชาชีพเภสัชกรรมไทย
ค่ะเราก็ได้รับรู้ความคิดเห็นของคนทั่วไปนะคะที่มีต่อบทบาทหน้าที่ของเภสัชกรแล้วแต่ในความเป็นจริงนะคะบทบาทหน้าที่ของเภสัชกรนั้นมีมากกว่าที่ทุกคนคิดค่ะแล้วเรามาชมบทบาทแรกของเภสัชกรกันได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับบทบาทของเภสัชกรร้านยานะคะ อย่างแรกก็ ให้การบริการเกี่ยวกับการใช้ยาให้กับผู้ป่วย แล้วก็ให้ คำแนะนำในการใช้ยาให้ถูกต้อง ทั้งในเรื่องโดสที่ถูกต้อง เวลาที่ถูกต้องวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะคะ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ทั้งในเรื่องการรักษาและการป้องกัน โรค อีกอย่างหนึ่งก็คือ การ refill ยา หรือการ จัดเตรียมนะคะ ยาให้มีพร้อมและเพียงพอสำหรับ ผู้ป่วยที่จะมาใช้บริการ ค่ะ